เย้สวัสดีครับผมนะครับพรุ่งนี้มาเล่นเกม Iron Snout นะฮะแต่ผมเห็นว่าเกมนี้น่าสนใจดี สนใจผมเห็นพี่แป้งแคสเลยอยากแคสตามบ้าง เออเจอ มาดิ วันนี้น้องมาดีน้องมาดีเต้นท่าอะไรวะ ตะกร้า ทำภารกิจเสร็จสิ้นตะกร้าตะกร้าห้อยคอปุ๊บปุ๊บ ตะกร้าห้อยคอตะกร้าห้อยคอทำไม แปดตัวเองแปดตัวแปดตัว อุ้ย ไม่มาดิไฟเหรอ อ้าวเฮ้ย อ้าว มา13ตัวแล้วต้องให้ถึงเยอะๆเลย อ้าววันนี้ชิบไปชิบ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  ชิบ เอ้ย จู ชิบชิบชิบ อ้าวได้17เท่าเดิม no ไม่ เอ้ยไม่เอาแล้วเว้ย เฮ้ยไม่เอา เต้นท่าก็ได้เต้นก็ได้เต้นก็ได้เต้นวันนี้เต้นเต้นทัก เออ เต้นท่ามัน แป๊บนึงเดี๋ยวขอออกก่อน reset ได้10เองสตาร์ทเกมใหม่ ตะกร้า เฮ้ยคิดว่าจะฆ่าฉันได้เหรอน้อง เชื่อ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  เชื่อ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  เชื่อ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  เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ เป็นทัก เราจะตายแล้ว เลื่อยพังเลื่อยพังเลื่อยพังแล้วเลื่อยพังแล้วเลื่อยพังแล้ว ชุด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  อ้าวแล้ว17เหมือนเดิม what อันดับที่หนึ่งได้200เลยเหรอวะ มันหรือว่ามัน reset เดี๋ยวมาดูคะแนน ช่างมันไม่ต้องดูอะ เต้นก็ได้ถ้าผม ใครอยากเล่นเกมนี้นะครับโหลดฟรีทาง Steam นะครับ ใครอยากเล่นผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับ เอ้ยไม่ดิถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดเอาเองใน Steam ผมไม่รู้ลิงก์เกมเนี้ย เอาใครทักมาเซ็น เดี๋ยวมา โอเค อือหือ ตัวอะไรบ้าครับตัวอะไรบ้าครับนี่ เป็นไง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 น้อง17แล้ว17แล้วไปอีก นี่เอาไฟเหรอน้องเอื้อ18อีแม่งห่างกัน1คะแนน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้หมูน้อยตัวนี้นะครับแล้วก็ทำคงด้วยบ๊ายบาย subscribe